อัดแล้ว จริง นะครับอ้าววันนี้จะสำรวจข้อมูลโดยการใช้แผนภูมิกล่อง นะครับ ทีนี้ไฟล์ที่เราต้องใช้นะครับ ไฟล์ที่เราต้องใช้คือไฟล์ income อยู่ได้ดีนะครับ อยู่ได้ดีไฟล์นี้นะครับ ครูเก็บไว้ให้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของนักเรียนทุกเครื่องแล้ว นะครับ สืบเนื่องจากว่าการทำแผนภูมิกล่องนั้นจะมีปัญหา ถ้าเป็นไฟล์ เวอร์ชันเก่านะครับ จะมีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนบันทึกนะครับ บันทึกแล้วก็เปลี่ยน นามสกุลนะครับ อย่าลืมนะครับ เปลี่ยนนามสกุลด้วย นามสกุลด้วยนะ อ้าวเปิดโปรแกรมนี้เลย ดับเบิลคลิกนะครับ เปิดไฟล์นี้เลยนะครับ income เมื่อเปิด income มานะครับ เมื่อเปิด income มา ตรงตัวนี้นะครับ ตัว report นี้ นักเรียนจะเห็น ข้อมูลนะครับ ข้อมูลนี้ อันนี้เป็นข้อมูล รายได้เฉลี่ยนะครับ รายได้เฉลี่ยของครัวเรือนนะครับ อย่างที่ครูบอกตอนแรกนะครับว่ามันเป็นไฟล์เวอร์ชันเก่า เพราะฉะนั้นเราต้องบันทึกให้เป็นเวอร์ชันใหม่ก่อนนะครับอ้าว บันทึกก่อนเลย จริงๆมันก็ควรบันทึกนั่นแหละ เพราะว่าเราก็ต้องทำแยกกันนะครับ ไฟล์ต้นฉบับก็ปล่อยให้เป็นต้นฉบับไปนะครับ ส่วนไฟล์ที่เราจะเอามาทำเอามาสรุปข้อมูลนะครับ ก็ให้มันเป็น ตัวไฟล์ใหม่ไปนะครับ เอาไปที่ไฟล์ครับ ไปคลิกที่ไฟล์เสร็จแล้วเลือกบันทึกเป็น เสร็จแล้วกดเรียกดูนะครับ ไปไฟล์แล้วเลือกบันทึกเป็น แล้วกดเรียกดูจะได้หน้าต่างมาแบบนี้นะครับ อันนี้หน้าต่างชื่อว่าหน้าต่างบันทึกเป็นนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนเลือก ได้ดีนะครับ ตรงวงเล็บดีนะครับ เราจะบันทึกไว้ได้ดี ใครไม่ทันนะครับ ดูตามนี้เลยนะครับ ครูเขียนไว้ให้แล้ว หนึ่ง ตะกี้กดไฟล์ใช่ไหมครับ กดไฟล์เสร็จปุ๊บกดบันทึกเป็น2กดเรียกดู3 3ต้องสังเกตนะครับ ไม่ต้องกดนะครับ3ต้องสังเกตว่าเป็นบันทึกเป็นหรือเปล่า4ถูกแล้วถูกแล้ว4ให้คลิกเลือกรายดี ไม่มี2คนครับ ครับคนละไฟล์งานใครงานมันครับ ใครไม่ทำก็ไม่ต้องเอาคะแนนนะครับ โอเค ต่อไป เปลี่ยนด้านล่างตรงนี้ เปลี่ยนด้านล่างตรงนี้เป็นอันแรกเลยเลื่อนขึ้นไปอันแรกเลยนะครับครูจำชื่อมันไม่ได้ โอเค Excel Workbook นะครับ นี่ เปลี่ยนตรงนี้เป็น Excel Workbook อันข้างล่างข้างบนอันข้างล่างเลือกบนสุด ชื่อนะครับชื่อเราจะเปลี่ยนนะครับชื่อไฟล์เราก็จะเปลี่ยนเช่นกันนะครับชื่อไฟล์คือตรงนี้นะครับ ใส่ชื่อเราลงไป ชื่อเราแล้วก็ ห้องม.6 ห้องหนึ่งไม่มีทับนะครับห้องม.6 ห้อง2แล้ว แผนภูมิกล่องนะครับแล้วตามด้วยแผนภูมิกล่องแบบนี้นะครับ ตั้งชื่อเป็นอันนี้นะครับ ซูมแล้วยิ่งซูมเข้าไปใกล้มันยิ่งแตกครับ ชื่อว่าแผนภูมิกล่องครับ มาดูใกล้ๆครับ อ้าวให้เวลาพิมพ์ ให้เวลาพิมพ์2 วินาที ไอ้จุดไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับไอ้จุดข้างหลังเนี่ย อันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้เดี๋ยวมันใส่ให้อัตโนมัติครับ เดี๋ยวมันใส่ให้อัตโนมัติครับ เสร็จยัง โอ้ยทำไมดูทีละตัวแล้วดูทีละตัวเหมือนเด็กป.6
ดูครับดูครับ แผนภูมิกล่อง
อะไรครับ
เขียน
ก็บอกเดี๋ยวมันขึ้นให้เองเดี๋ยวมันใส่ให้เอง ครับแค่นั้นพอ ฟังเน่ม.6 ใส่ทับมาได้นะครับม.6 ต้องม.6 ห้อง2นะครับ อ้าวเสร็จแล้วกดบันทึกไปเลย เมื่อกดบันทึกแล้วนะครับตอนนี้มันยังใช้งานแผนภูมิกล่องไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น กากบาทปิดไปก่อน กากบาทปิดไป แล้วนักเรียนจะเห็นอย่างนี้ เลื่อนเลื่อนลงมา ก็จะเห็นตรงนี้ ของเราจะอยู่ข้างล่างนะครับ เห็นไหมที่เราบันทึก แล้วตั้งชื่อเอาไว้ตะกี้ มันอยู่ข้างล่างนะครับเลื่อนมาหาดู เจอไหม ห้องที่แล้วเจอปัญหาแผนภูมิกล่องไม่ขึ้นเพราะไม่ยอมปิดแล้วเปิดใหม่อย่างนี้ คุณต้องปิดแล้วเปิดใหม่ครับ หาให้เจอเมื่อเจอแล้ว double click เปิดเลย เปิดมาแล้ว เราเตรียมข้อมูล เกือบเสร็จแล้ว ทีนี้ ข้อมูลที่เราจะใช้ มีคอลัมน์ A ก็คือภาคนะครับกับ ปี58นะครับ คอลัมน์ A ภาค แล้วก็ปี58สองอันแค่นี้อันอื่นไม่เอา นะครับอันอื่นไม่เอา
เอาไหนบ้างนะคะ
เอาคอลัมน์ A ครับเนี่ยภาค กับปี58เนี่ย
กับปี58
ที่เหลือไม่เอาถามว่าลบได้ไหม ลบได้ครับ ลบไปเลย เอา ลบแล้วนะครับ ดูนะ อันนี้ลบแบบ delete นี่คือลบแบบ delete
ยังไงอะครู
ก็เคยสอนไปแล้วการลบคอลัมน์เราต้องคลิกขวาข้างบนแล้วกดลบครับ นี่ม.6 นะเนี่ย นี่ม.6 นะเนี่ย <laughs>
สมองยังไม่เป็นไรเลย หนูกำลังพยายาม ขอโทษค่ะ ก็
อ้าวเสร็จแล้วเราจะใช้ข้อมูลนะครับก็คือเอาตั้งแต่แถวที่2เป็นต้นไปนะครับตรงนี้ แถวที่2เป็นต้นไปตั้งแต่คำว่าตอนพิเศษคำว่าภาคไม่เอานะลูกนะ คำว่าภาคไม่เอาเอาตอนพิเศษลงไป ก็ คลิก แช่ไว้คลิกตรงกลางนี่แหละคลิกแช่ไว้อย่าไป double click นะแค่คลิกแช่ไว้แล้วลากลงไปครับ ลากลงไป ลากลงไปแล้วก็เลื่อนไปทางขวาด้วยให้มันได้ข้อมูล อย่างนี้แล้วปล่อย เตลิดก็อย่าเพิ่งปล่อยเมาส์แล้วก็ ถ้ามันเตลิดอย่าเพิ่งปล่อยเมาส์นะครับขยับเมาส์มาให้มันพอดีข้อมูลนะครับ เสร็จยัง
กดไป
พอถึงข้างล่างก็ปล่อยครับ
แล้วก็ปล่อยมา
อ้าวเสร็จยัง
ยังค่ะแป๊บนึง ยังค่ะเพื่อนยังไม่เสร็จรอก่อน ลบเลย
เดี๋ยวเราไปที่แทรกครับ ไปที่แทรกนะครับทำแผนภูมิไม่ต้องไปที่ไหนเลยครับไปที่แทรกอย่างเดียวครับ ไปที่แทรกแล้วก็มองหาอันตัวที่เราทำฮิสโตแกรมจำได้ไหม นี่ อันที่เราทำฮิสโตแกรมนะครับ เสร็จแล้วเลือกกล่องข้างล่างครับ Box and Whisker นะครับ Box and Whisker ปั๊บมันจะได้แผนภูมิแบบนี้ครับ
แล้วไปที่แทรก แล้วก็ไปที่แผนภูมิ แล้วก็ไปที่ แผนภูมิ แล้วก็เลือก
เมื่อได้แล้วนะครับ
ว่าทำไมของหนูไม่เหมือนเพื่อน ใครกดผิดหรือเปล่า
บันทึกเป็นไฟล์ใหม่หรือยัง บันทึกแล้วปิดโปรแกรมแล้วเปิดใหม่หรือยัง
ทำไมของหนูมันไม่เป็น
ปิด บันทึกแล้วปิดก่อนกดปุ่มบันทึก กดปุ่มบันทึกก่อน หาปุ่มบันทึกไม่เจอก็ Ctrl S แล้วก็กากบาทไปเลย ดูซิข้างหลังมันเป็น97ไหม ถ้าเป็นแสดงว่าไฟล์นั้นไม่ถูก เธอตอนเธอบันทึกเธอไม่ได้เปลี่ยนนามสกุล
เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะ ยังไงวะ
อ้าวใครได้แผนภูมิแล้วนะครับ ใครได้แผนภูมิแล้วก็ แต่งครับ ปรับฟอนต์
ของหนูมันไม่มีเหมือนครูอะค่ะ
อะไรครับ
แผนภูมิอะ
ไม่มีถ้าไม่มีแปลว่าหนูน่ะเวลาบันทึกตอนบันทึกเนี่ย
ใช่ไหมได้เปลี่ยนข้างล่างไหม
ตอนบันทึกเนี่ยครูบอกให้เปลี่ยนตรงนี้เธอได้เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนเป็นอันนี้หรือเปล่า
โอเค โอ๊ะ เดี๋ยวไว้บันทึกใหม่
ไม่ได้เปลี่ยนและยังมีหน้าบอกเปลี่ยน
หนูเปลี่ยน
ไม่ได้เปลี่ยนแน่นอนครับต้องเปลี่ยนอันนี้แล้วปิดโปรแกรมไปก่อน แล้วค่อยเปิดขึ้นใหม่
แผนภูมิเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วบันทึกไปดิ บันทึกเสร็จปิดแล้วก็เปิดมาใหม่ครับ ปิดแล้วก็เปิดมาใหม่เปิดมาใหม่ในที่นี้ต้องเปิดไฟล์ใหม่นะลูกนะ ไม่ใช่ไปเปิดไฟล์ income อันเดิมนะครับ income อันเดิมมันเป็นไฟล์เก่า ครูก็ต้องขออภัยครูก็โง่ทำไมครูไม่เปลี่ยนไปเลยตัดปัญหา อ้าวชื่อแผนภูมิตรงนี้ ให้เราตั้งชื่อแผนภูมิว่าแผนภูมิกล่อง เอา
มันก็ไม่ขึ้นเหมือนเดิม อันข้างล่างเปลี่ยนเป็นอะไร
แผนภูมิกล่อง เอางี้ไอ
อะไรวะ Excel Workbook อะ
เธอไม่ต้องไป double click ไฟล์เธอ
Excel Workbook
เปิดอันนี้ เนี่ย เปิดโปรแกรม Excel แบบนี้ แล้วก็เลือกเปิด แล้วเธอก็ดูซิว่าอันไหน คงไม่ใช่ตัว income อันเดิมนะ อ้าวเดี๋ยวครูไปดูให้ อ้าวตรงนี้ปรับแล้วก็แต่งแผนภูมิให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนสีให้เรียบร้อย แค่นี้ก็เสร็จสิ้นสำหรับแผนภูมิกล่องนะครับ ก็แค่กดปุ่มบันทึกตรงนี้ไปนะครับใครไม่รู้จักปุ่มบันทึกดูเอาไว้นะครับ นี่ครับปุ่มบันทึก กดบันทึกเสร็จปุ๊บ ก็เอาไว้นะครับเดี๋ยว สัปดาห์หน้าครูจะทำคลิปให้ส่งนะครับ